หลุมสิวคืออะไร วันนี้นะคะหมอจะมาอธิบายให้ฟังว่าหลุมสิวมีกี่ประเภท โดยทั่วไปเราแบ่งหลุมสิวนะคะออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆ ก็คือหลุมสิวแบบลึกลงไป กับหลุมสิวแบบนูนขึ้นมา หลุมสิวแบบนูนขึ้นมานะคะ ก็คือ papular acne scar มักจะอยู่บริเวณจมูก เราจะเห็นว่ามันเป็นลักษณะนูนๆขึ้นมากับบริเวณคาง ซึ่งมันเป็นตำแหน่งที่เกิดสิวซ้ำซาก มันก็จะเกิดการสร้างของเนื้อเยื่อขึ้นมาทดแทนทำให้เกิดเป็นเนื้อนูนขรุขระเกิดขึ้น ซึ่งหลุมสิววิธีนี้รักษายากมากๆ แต่มันก็รักษาได้ประเภทที่2นะคะ เป็นพวก atrophic scar เป็นแบบบุบลงไป ซึ่งหลุมสิวแบบบุบลงไปเนี่ยแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 ประเภทนะคะ อันหนึ่งคือ ice pick ก็คือหลุมแบบจิกลงไป อันนี้เป็นหลุมสิวที่เป็นหลุมสิวแบบปากแคบแล้วก็ลึก อันนี้แก้ยากแต่ว่าก็แก้ได้ต่อไปอันที่2นะคะก็คือ box scar นะคะ box scar เนี่ยเป็นลักษณะลึกลงไปเป็นเหลี่ยมเหมือนก้นกล่องอย่างนี้มักจะเกิดตามแนวกรอบหน้า เราจะสังเกตว่าตัว box scar เนี่ยขอบมันจะดูชัดๆ จะมีพังผืดรั้งอยู่แล้ว ต่อไปอันที่3นะคะก็คือ rolling scar rolling scar นะคะก็คือเป็นหลุมสิวแบบตื้น จะเป็นลักษณะโค้งนะคะ จะเป็นรูปกลมๆ หรือรูปรีๆก็เป็นได้ คล้ายๆก้นกระทะ หลุมสิวเนี้ยจะมีความรุนแรงน้อยกว่าประเภทอื่นนะคะ จะหายได้ง่ายมากกว่าประเภทอื่น